ซึ่งแขกรับเชิญของเรานั้นต้องการแสงไฟสีส้ม สาขาการสื่อสารการตลาดของ แมสคอม วิชา Digital Marketing Communication แขกรับเชิญของเราก็คือ หลังจากที่เราหายไปนานมากไม่ได้ลงคลิปเลย เราก็ได้กลับมาอีกครั้งกับการรีวิว สาขาการสื่อสารการตลาดของ แมสคอม ก็คือปีเนี้ยเขาให้เลือกเจอตั้งแต่ตอนเข้าปีหนึ่งเลยใช่ไหม ก็จะมีสองอันหลักๆก็คือผลิตสื่อสร้างสรรค์หรือว่า Entertain แล้วก็อีกอันหนึงเป็นสื่อสารการตลาดหรือว่า Marcom ซึ่งในคลิปนี้เราก็จะมารีวิว Marcom เพราะว่าเราเรียน Marcom แต่ว่าตอนปีของเราอ่ะเขาไม่ได้ให้เลือกเจอตั้งแต่ตอนเข้าปีหนึ่งเลยนะ เขาจะให้เลือกเจอตอนปีหนึ่งเทอมสองโดยใช้เกรดปีหนึ่งเทอมหนึ่งวิชาตัวคณะในการเลือก อืมเราก็เพิ่งได้เรียนตัวเจอแค่ไปแค่ไม่ถึงเทอมแค่แค่ตอนเทอมสองซึ่งตอนนี้ยังไม่จบเทอมสองอาจจะให้ข้อมูลอะไรไม่ได้มากเท่าไหร่ แต่ก็จะให้เท่าที่ให้ได้นะเราอยู่ปีหนึ่งเทอมสองก็เพิ่งเรียนตัวเจอไปแค่ตัวเดียวก็คือวิชา Digital Marketing Communication ซึ่งเรามีแขกรับเชิญมาแนะนำก็คือจะบอกว่าจองตัวยากมากคือติดต่อคิวล่วงหน้าสองอาทิตย์อะคือตั้งใจเรียนที่สุดใน Marcom อะเออ อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะว่าใคร แขกรับเชิญของเรานั้นต้องการแสงไฟสีส้ม เราก็เลยเปิดไฟมาถึงแม้ว่า ตอนนี้หน้าเราจะไม่ค่อยสวย แต่ว่าถ้าแขกรับเชิญเราดูดีเราก็โอเค แขกรับเชิญของเราก็คือ แขกรับเชิญของเราก็คือ
와 머리부터 발끝까지 다 사랑.
เราจะให้แมนจูมาช่วยเราพูดนิดนึงเพราะว่าแมนจูตั้งใจเรียน ตั้งใจเรียนที่สุดใน ad แล้วอะคือตั้งใจเรียนที่สุดใน Marcom อะแล้วเราแบบไม่ค่อยตั้งใจเรียนกันแต่ว่าเราจะพยายาม วิชาแรกนะ ก็คือ Digital Marketing Communication วิชานี้ก็จะเรียนเกี่ยวกับโฆษณา สื่อโซเชียลมีเดีย การวางแผนกลยุทธ์การตลาด
เบื้องต้น
เออ เบื้องต้น ก็คือจะเรียนทุกอย่างเป็นแบบเบื้องต้น แล้วก็จะมีชิ้นงานแบบอินฟลูเอนเซอร์แบบให้ทำให้เลือกอินฟลูเอนเซอร์มาคนนึง แล้วก็แบบเลือก แล้วก็แบบดูว่าอินฟลูเอนเซอร์คนนี้มีกลุ่มเป้าหมายเป็นใคร อะไรประมาณนี้ อืม
แล้วอาจารย์เขาก็ดีด้วยนะอาจารย์ที่มาสอนเราอ่ะ
ใช่แล้วอาจารย์อาจารย์
เขา เขาทำอาชีพนี้แบบมาจริงๆอ่ะ
ใช่แล้วอาจารย์แบบสอนดีสนุก อันนี้คือก่อน midterm นะ แล้วก็มีอีกงานหนึ่งเป็นงานรีวิวสินค้า ซึ่งอันนี้สนุกมากถามแมนจูได้
มันจะต้องแบบใช้ไอเดียของเราในการ create ที่แบบเราเหมือนเราจะโปรโมทสิ่งสิ่งหนึ่งออกมาแบบให้แบบผู้บริโภคแบบต้องการเราก็ต้องแบบคิดว่าเออทำไงตามของเราก็รีวิวเวสป้าที่เราตั้งเอง
ใช่ ก็คือสนุก อันนี้คือก่อน midterm นะ ไม่มีสอบ midterm แล้วตอนเนี้ยเราเพิ่งสอบ midterm ไป แล้วตอนเนี้ยกำลังเรียนก่อนที่จะสอบ final ซึ่งเนื้อหาหลัง midterm พูดดิอันนั้นพูดเลย
ดูเลยนะ ส่วนเนื้อหาปลายภาคครับมันก็เป็นการเจาะกลุ่มลูกค้าของแต่ละแอปพลิเคชันเช่น TikTok Facebook Twitter Instagram อันเนี้ยเราจะเรียนรู้ว่าเอ้ยทำไมเรา เลื่อน feed มาเนี่ยมันเจอโฆษณาเด้งออกมาเอ้าเราแค่ดูแค่นี้ทำไมแบบมันเด้ง feed เกี่ยวกับสิ่งน่าสนใจออกมาแบบเยอะขนาดนี้แล้วก็เออทำไม มันก็กลัวสับสนอะ
แต่ว่ามันจะมีสูตรคำนวณนิดหน่อย มันเป็นสูตรคำนวณแบบ
ง่ายๆ basic เขาให้สูตรมาแล้วก็แทนเข้าลงไป
เออคือเออเขาให้สูตรเออใช่ใช่ใช่แบบนั้น อืม แต่ว่าเรียนแบบ เรียนแบบกับอาจารย์ผ่าน
อาจารย์เป็นอาจารย์พิเศษที่เขาแบบสอนมหาแบบหลายมหาวิทยาลัย
ใช่ใช่ก็เรียนแบบนั่งเรียนในห้องแต่ว่าอาจารย์อยู่ในจอ
ใช่
อืมใช่ก็คือต้องมีสมาธิอะคือถ้าหลุดคือหลุดอะอย่างเราอะหลุดเลย
แต่เหมือนเขาบอกว่าเขาก็จะเปลี่ยนอาจารย์อีกแล้วอะเดี๋ยวเขาแบบอยากให้เราเรียนรู้จากหลายคนอะเหมือนเราเราเรียนมาสองคนแล้วเดี๋ยวมันจะเหมือนจะมีอีกสองคนรู้สึกรู้สึก
อ๋อไม่ไม่รู้ แต่ว่าคือเราหลุดไปเลยอะคือถ้าแบบไม่ตั้งใจก็คือหลุดเลย อืม จบแล้วอันเนี้ยเพราะว่าเพิ่งเรียนมาแค่นี้ไงเออยังไม่จบ ปีหนึ่งเทอมสอง
แต่ก็สนุกนะวิชาที่สนุก
ใช่เป็นวิชาที่ใช้พลังงานเยอะมากเพราะว่าต้องตั้งใจเรียน อีกวิชาหนึ่งเป็นวิชาที่คนเรียนมาคอมต้องเลือกก็คือบังคับให้เลือก นั่นแหละ คือ stat ก็คือสถิติ แต่ว่าคนที่ไม่ชอบเรียนคณิต อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไป ฟังก่อน
คือที่เราเรียนมันเป็นแบบ basic ครับแล้วก็ ที่เราเรียนส่วนใหญ่ตอนนี้มันแบบเกี่ยวกับทฤษฎีไปก่อนแล้วก็มีคำนวณเล็กน้อยแล้วเพิ่งมาเริ่มคำนวณจ๋าๆนิดนึงก็คือหลังกลางภาคนี่เองซึ่งสูตรมันก็แบบ
ใช่
basic แล้วอาจารย์ให้สูตรมาในมามาในข้อสอบด้วยซ้ำแล้วแค่แบบทำความเข้าใจกับมันแล้วก็เอาตัวเลขเข้าไปแทนแล้วก็ทำได้เลย
แล้วก็เอาเครื่องคิดเลขเข้าไปได้ ใช่เอาเครื่องคิดเลขเข้าไปสอบได้
แล้วถ้าเกิดแบบเรียนอาจารย์เดียวกันอาจารย์เข้าใจดีมากนะอาจารย์เข้าใจดีมาก ใช่อาจารย์เข้าใจดี
ก็ top stat top sec stat ทำไปเล่น ก็คือจะบอกว่า เราอะก็ไม่เก่งคณิตเหมือนกันถ้าสมมติว่าคนที่แบบไม่เก่งคณิตเลยไม่ชอบคณิตเลย ก็ถามว่าเรียนได้ไหมเรียนได้เว้ยแกคือฉันก็ไม่ชอบเรียนคณิตเหมือนกันคือ ไม่ชอบอะไม่ชอบไม่พอเรียนไม่เก่งด้วยแต่ก็มันก็ไม่ได้ยากเวอร์ขนาดนั้นก็คือถ้าแบบก่อนสอบอ่านก็ทำได้อะ เออ ไม่ไม่ได้เรียนไม่ได้เรียนสายวิทย์คณิตมาก็ได้ก็อ่านเอา
แต่ แต่คนเรียนวิทย์คณิตมาก็จะได้เปรียบก่อนกว่านิดนึง
ใช่อันนี้ก็เรียนวิทย์คณิตมานี่ก็เรียนวิทย์คณิตมาเหมือนกันก็คือเหมือนมหก
ใช่แต่ง่ายกว่ามหกง่ายง่ายกว่ามหกเยอะ
ไม่รู้ว่าง่ายกว่าหรือเปล่าเพราะว่ามหกไม่ได้เรียน
จบ
ไม่ได้ตั้งใจเรียนคณิตจบไม่ดีเนาะไม่ดีนะไม่ดีนะ
แต่ยืนยันว่าง่ายกว่า
เชื่อแมนจูเถอะก็มาคอมอ่ะ ใครเป็น introvert ก็เรียนได้แบบคนที่ชอบทำงานแบบสายนี้แต่ว่าเป็นแบบอยากอยู่แบบไม่ได้อยู่อยากอยู่แบบออกกอง
ใช้สมองนิดนึง
เออ
คือพี่ก็เคยแบบลองเข้าไปแบบไปอยู่เบื้องหน้าแล้วรู้สึกไม่ไหวก็เลยต้องเรียนอันนี้แทน เอ้า
ตลกอ่ะ
ตลกอะไรวะ
อยากให้แบบ คือถึงแม้ว่าชื่อสาขามันจะไม่น่าเรียน แต่มันสนุกจริงๆแต่ใช่
ตอนแรกพี่ก็ไม่อยากเรียนแต่แต่พอเรียนไปมาเอ้ยมันแบบ
ใช่
มันแล้วมันน่าเรียนนะ
ใช่คือตอนแรกอ่ะ คือขอปีเรามันไม่ได้ให้เลือกเจอตั้งแต่ตอนที่แบบเข้าปีหนึ่งเลยใช่ปะเขาจะให้เลือกตอนปีหนึ่งเทอมสองซึ่งตอนแรกอ่ะที่เข้า แมสคอม มาก็อยากเรียนแบบเรียน
ใช่ตอนแรกก็อยากเรียนใช่เหมือนกัน
แต่อยากเรียนเอ็น แต่พอสักพักก็แบบเออ อยากเรียน มาคอม ก็เลยเข้า มาคอม แต่ว่าปีเนี้ยก็เขาให้
แต่แต่แต่เราคนก็แย่งเข้าตั้งเยอะ
ใช่ ก็คือคนคนก็เลือกเขาจะแบบให้เลือกลำดับสามอันใช่ไหมมี ad พี อาร์ แล้วก็ N มีสามอัน ซึ่ง ad กับ พี อาร์ ก็คือจะอยู่ใน มาคอมเหมือนกัน แต่ว่าแบ่งกัน ad คือโฆษณา พี อาร์ คือประชาสัมพันธ์
แต่เขารับน้อยสุด
เท่ากัน ad กับ พี อาร์ รับเท่ากันเออ
อ๋อเหรอ
คือ ad กับ พี อาร์ รับเท่ากัน อืม
แต่แต่คนเรียนแอดเยอะสุด
ใช่
มาเลยแข่งขันเยอะ
ใช่ ซึ่งเราอยู่ ad นี่ก็อยู่ ad เออ นั่นแหละ แต่ว่าปีเนี้ยเขาให้เลือก เขาให้เลือกเจ้าตั้งแต่ตอนเข้าปีหนึ่งเลยใช่ไหม ก็อยากให้ทุกคนแบบลองตัดสินใจดีๆ อืม
ใช่แต่ของเรามันได้เปลี่ยนเนี่ยแบบได้ลองเรียนอะไรไปก่อนแล้วค่อยคิด
เออได้ได้ลองได้ลองเรียนก่อนแล้วก็แบบไปไปแบบฟังคำแนะนำจากรุ่นพี่มาอะไรประมาณนี้ แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ปีหนึ่งอยู่เราก็ไม่รู้ว่าในอนาคตอะปีสองปีสามอะจะสนุกเหมือนแบบนี้หรือเปล่า แต่ก็คงคิดว่างานเยอะแหละ เออ
แต่ก็ไปจากฟังจากรุ่นพี่มามันก็เนื้อหาก็น่าสนุกดีแล้วก็มีการแบบแข่งขันประกวดเข้าโครงการเก็บ port อะไรเงี้ยสำหรับทำงานนะครับจากที่ปรึกษาพี่ๆมาเกี่ยวกับการหางานทำเหมือนสาขาเราเนี่ยมันจะหางานอาจจะง่ายกว่า entertain นิดนึงเพราะว่า คนอาจจะเรียนน้อยเหรอ
อันอันนี้ไม่รู้แต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่คน
อืม
แล้วแต่คนว่าแบบ
ไม่เกี่ยวกับคนด้วยเนาะ
ใช่ใช่ อันนี้แล้วแต่คนก็แล้วแต่ความชอบของทุกคนนะ คือ แมสคอม เป็นคณะที่แบบชิลอะซึ่งจริงๆแล้วมันมันมันมีเรียนวิชาอื่นๆด้วยนะ แบบเช่น
แต่ส่วนใหญ่มันก็เรียนจบในคาบบ่ายแล้วก็มีติ่งวิชาเดียวตอน
ใช่ซึ่งวิชาตอนบ่ายคือวิชาเลือก
บ่ายแค่นั้นอะ
วิชาแบบวิชานอกคณะอะไรเงี้ยเราก็ไปเลือกตามที่เราชอบ เออ ส่วนวิชาอื่นในคณะก็แบบเป็นวิชาแบบ content writing
ตอนนี้เหมือนเราเรียนแค่สามตัวเองมั้ง
ตัดต่อ ใช่ ก็เรียนแบบ
ไม่เหนื่อยครับชิล
ชิลคือสบายอะคือแทบไม่ได้สบายหรอ
สบาย
สบายก็โอเค
สบายแล้วเที่ยวคณะอื่นอ่ะ
โอเค ใช่ใช่ใช่ก็คือชิลอะทุกคนไม่ต้องไม่ต้องเครียดเลย คือมาเรียนชิลได้เลย ถึงแม้จะมีคำนวณก็ก็ชิล
คือกลัวมาเข้าขายไม่ออกเพราะว่าชื่อสาขาจะไม่น่าเรียนไง
ๆใช่ คือคนมาเรียน คือเข้าใจ feel แบบ คนจะเข้ามาเรียน แมสคอม มันก็คือแบบคณะนิเทศใช่ปะ
ใช่เพราะว่าเป็นพี่ก็คงไม่เลือกการตลาดแต่แรก
ใช่ คือเราแบบบางทีไม่รู้ไงว่าการตลาดจริงๆมาเรียนอะไร คือเข้ามาด้วยความที่อยากเรียนนิเทศอะ entertain แบบผลิตสื่ออย่างเงี้ยเออเออ
จับกงกับกล้อง
จับกล้องออกกองอะไรอย่างนี้
แต่พูดถึงว่าเราก็ไม่ใช่ว่าจะเรียนมาคอมแล้วจะไม่ได้จับอะไรพวกนั้นเลยนะก็จะมีเหมือนกันแบบวิชาให้เรียนทางเอ็นแล้วก็ทางมา
ใช่ได้จาก ใช่ใช่วิชาแบบอย่างอย่างของเราตอนปีหนึ่งเทอมหนึ่งก็มีแบบเรียนวิชาที่แบบต้องไป
ทางมาคอม
ยืมเออยืมยืมกล้องไปถ่ายอะไรอย่างนี้ก็มีเหมือนกัน
ถ่ายของถ่ายกล้องเนอะ ใช่ ไม่ใช่ว่าเออการตลาดนี้จะไม่มีทำเกี่ยวกับเอ็นเลยมันก็มีแต่แค่เราอาจจะเน้นตรงส่วนของการตลาดนี่แหละ
ใช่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 มีน้องทักมาถามอยู่เหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องแบบเจออะไรพวกนี้แบบจะเลือกอะไรดี ก็ มาคอมก็น่าสนใจนะทุกคน มันสนุกจริงๆมาเรียนเธอเนี่ยมาเรียนเธอ เจอแต่คนน่ารักเต็มไปหมด
เหรอ
ใช่ มาคอมมีแต่คนน่ารักนะ จริงๆ โสดนะคะ โสดนะคะทักได้นะคะ คลิปนี้เราอาจจะแบบพูดไม่ค่อยรู้เรื่องพูดวนไปวนมาหรือว่า เอองั้นแหละแต่ว่า
พยายามสุดละ
พยายามพยายามสุดๆแล้วพยายามพูดสุดๆแล้วถ้าไม่เข้าใจก็ทักมาถามได้
หลังไมค์
ทักมาถามเราได้เลยเราจะเราพร้อมที่จะไข มาคอมเต็มที่ซึ่งเราไม่รู้ว่าเราจะตัดคลิปนี้แล้วลงไป ตอนไหนแต่เราจะพยายามตัดแล้วลง
วันนี้เหมือนจะเลือกโควต้าวันแรก
ใช่โควต้าโควต้าภาคเหนือ เขาให้เลือกเท่าไหร่นะสิบสามกุมภาถึงเท่าไหร่ไม่รู้ซึ่งวันเนี้ยที่ถ่ายคือวันที่สิบสามแล้วตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มครึ่งเราก็พยายามที่จะแบบ
เอาดูวันนี้วันสิบสามแล้ว
จะตัดให้เร็วที่สุดแล้วก็ลงให้เร็วที่สุด เออแล้วก็ อย่าลืมมาเจอกันรับน้องนะคะ
อยากเจออยากเจอ
รับน้องหกเจ็ด รับน้องแมสคอมหกเจ็ดมาเจอกันรับน้องนะทุกคน
ตื่นเต้นจริงอยากเจอ
ตื่นเต้นมาก ฝาก มาคอมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วย
<laughs> คือคิดตรงกันเลยเขาเนี่ย
คือคือฝากคือฝากมาคอมไว้ด้วยนะทุกคน ถ้าถ้าอยากถามอะไรก็ทักมาทีหลังได้ ไปแล้ว เดี๋ยวถ้าคิด content หน้าได้จะมาอัดใหม่ คือคิดแล้วคือลงคลิปปีละครึ่งปีครั้งอะ คือลงคลิปครึ่งปีครั้งเพราะคิดไม่ออก
อีกทีจบนะ
เออ โอเคแค่นี้ทุกคนบ๊ายบายสู้ๆนะขอให้ติดแมคคอมมาเจอกันรับน้องนะ
สู้สู้สู้